ดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเรานะคะ ช่องพังน้องแบมนะคะ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ที่ 3 เมษายนนะคะ วันนี้นะคะ สับปะรดเด็กอ้วนมาแล้วนะคะผม เด็กอ้วนจะมีสับปะรดทานแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆคะแนนนะคะ ที่มอบให้กับเด็กอ้วนนะคะ แล้วควานนะคะนำคะแนนที่ได้นะคะ มาเปลี่ยนเป็นสับปะรดนะคะ ให้เด็กอ้วนไว้ทานนะคะผม ก็ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจบุญผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านนะคะผม ตอนนี้สับปะรดก็กำลังลงนะครับ อันนี้จะเป็นสับปะรดที่มาจากกำแพงแสนนะคะ คือกินไม่ได้แล้วนะคะ เน่าหมดแล้วนะคะ อันนี้รอบใหม่นะคะผม ไม่ได้ไลฟ์2วันแล้วนะคะ เนื่องจากว่าฝนตกนะครับ เด็กอ้วนไม่มีที่หลบฝนนะครับ เลยไปขอผูกนะคะ อยู่ที่บ้านของญาตินะคะ เพื่อที่น้องจะได้มีต้นไม้อะไรหลบลมหลบฝนมั่งนะคะ คุณแม่จ๋า เพราะว่าปลูกที่สวนเราก็คือยืน แบบอยู่กลางแจ้งเลยนะคะ ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ คอมเมนต์พูดคุยส่งกำลังใจนะคะ พูดคุยทักทายกับเด็กอ้วนได้นะครับ